ถ้าเจอทางตันในหลักการนับแก้แบบนี้ ข้อนี้พี่ดึงมาจากข้อสอบ Netsat ปี หกเจ็ด รอบที่หนึ่ง โจทย์บอกว่าแตงโมหนึ่งลูก แอปเปิลสอง แล้วก็ส้มสาม แจกให้คนหกคนได้คนละหนึ่งลูก จะแจกได้กี่วิธี ทีนี้หลายๆครั้งเนี่ยที่พี่เจอโจทย์หลักการนับแล้วพี่นึกไม่ออกว่าจะใช้วิธีไหน พี่จะทำการเขียนเหตุการณ์ที่เป็นคำตอบมาหลายๆอันก่อน แล้วค่อยไปคาดเดาวิธีทำว่ามันจะทำยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ทำคือพี่จะเขียนเหตุการณ์ที่เป็นคำตอบมาหลายๆอันก่อน มันมีคนกี่คนนะ หกคน คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า คนที่หก ทีนี้เหตุการณ์แรกที่เป็นคำตอบพี่ให้เรียงเลย คนแรกแตงโม ถัดไปแอปเปิล แอปเปิล แล้วก็ส้ม แล้วก็ส้ม อันนี้คือหนึ่งในหลายๆคำตอบนะ อันนี้ถือว่านับเป็นหนึ่งเหตุการณ์ แต่จริงๆมีเหตุการณ์เดียวไหม ไม่ใช่ เขาถามว่ามันมีทั้งหมดกี่แบบ มันมีทั้งหมดกี่เหตุการณ์ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ แสดงว่าสองคนแรกอาจจะแอปเปิลได้ไหม ได้นะ แล้วอาจจะเป็นส้มได้ไหม ก็ได้นะ แล้วอาจจะเป็นแตงโม ไอ้นี่ก็ได้ เนี่ยเรามี เรามีสองคำตอบแล้ว เรามีสองแบบแล้ว หรืออาจจะแบบส้ม แอปเปิล ส้ม แอปเปิล ส้ม แตงโม ได้เหมือนกันนะ หรืออาจจะแบบส้ม แตงโม แอปเปิล แอปเปิล ส้ม ส้ม ก็ได้เหมือนกันนะ แสดงว่าถ้าพี่เขียนเหตุการณ์ที่เป็นคำตอบมาเรื่อยๆเนี่ย พี่เป็นการสังเกตว่าสิ่งที่มันเป็นคำตอบเนี่ย มันเกิดจากการเอาแตงโม เอาแอปเปิล เอาส้มมาเรียงสลับกันไปมา เพื่อให้มันเกิดแต่ละคำตอบ ทันไหม เพราะฉะนั้นวิธีทำข้อนี้พี่ออกเลย มันเกิดจากการเอาแตงโม เอาแอปเปิล เอาแอปเปิล เอาส้ม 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 มาเรียงสลับกันไปมา แต่น้องจะต้องมองมันเป็นของต่างกันก่อน แสดงว่าตอนนี้เหมือนน้องมีของต่างกันหกชิ้น น้องก็เอามาเรียงสลับไปมาได้หกแฟกวิธี แต่อย่าลืมว่ามันเป็นหลักการของซ้ำใช่ไหม น้องจะต้องหารด้วยจำนวนของที่ซ้ำและใส่แฟก ก็คือเป็นการหารด้วยแอปเปิล มันซ้ำสอง ก็หารด้วยสองแฟก แล้วก็ส้มมันซ้ำสาม ก็หารด้วยสามแฟก แตงโมไม่ต้องก็ได้ เพราะว่ามันมีหนึ่งลูก หลังจากนั้นเป็นการคิดเลข หกแฟก ก็ถอยจนเจอสามแฟก ให้มันตัดกัน ก็จะเป็นหก ห้า สี่ แล้วก็สามแฟก ข้างล่างสองแฟก ก็คือสองคูณหนึ่ง พี่เขียนเลขสองนะ แล้วคูณสามแฟก ทีนี้สามแฟกตัดกันได้ แล้วก็สองเนี่ยไปตัดสี่ มันจะเหลือสอง แสดงว่าหก ห้า สามสิบ คูณสอง น้องจะได้ทั้งหมดหกสิบวิธี ข้อนี้ตอบหกสิบวิธีนั่นเอง